ตัวเลขสถิติของทางการจีนแสดงว่า ปี 2024 มณฑลเฮยหลงเจียงมียอดปริมาณการผลิตอาหารทั้งหมดเกิน 80,000 ล้านกิโลกรัม ทำลายสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งประเทศจีนระบุว่า มณฑลเฮยหลงเจียงมีผลเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์เป็นเวลา 21 วันติดต่อกัน ครองอันดับหนึ่งของทั่วประเทศจีน 15 ปีติดต่อกัน ปีนี้การผลักดันการใช้ไร่นาที่มีคุณภาพดี เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ และรูปแบบการทำไร่ไถนาที่ผสมผสานกับอุปกรณ์การเกษตรที่ทันสมัยอย่างลุ่มลึก เพิ่มปริมาณการผลิตของอาหารให้สูงขึ้นเป็นอย่างมาก ปี 2023 การพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางการเกษตรของมณฑลเฮยหลงเจียง มีมากถึง 70.3% สูงกว่าระดับเฉลี่ยทั่วประเทศจีน 7% โดยสามารถพูดได้ว่า นวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนั้น ได้ให้การสนับสนุนต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการเกษตรของมณฑลนี้ มณฑลเฮยหลงเจียงถือนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางการเกษตร เป็นหน้าที่สำคัญมาโดยตลอด คำนึงถึงความปลอดภัยทางอาหารของจีน กำหนดทิศทางการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในด้านต่างๆของพื้นที่ ดินดำอย่างชัดเจน รวมถึงการอนุรักษ์ดินดำเมล็ดพันธุ์ยุคใหม่ เครื่องอุปกรณ์การเกษตรอัจฉริยะ และการเกษตรแบบอัจฉริยะเป็นต้น